ประหยัดพลังงาน ประหยัดพลังงาน ธันวาเดินทางมาถึงโรงเรียนตั้งแต่เช้า และได้พบกับกวินระหว่างทาง ธันวาชักชวนเพื่อนรักให้แวะเข้าไปอ่านข้อมูลข่าวสารและความรู้ต่างๆที่ป้ายประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน และเช้าวันนี้พวกเขาก็สะดุดตากับจดหมายจากครูใหญ่ ในจดหมาย ความว่า จดหมายถึงนักเรียน นักเรียนทราบหรือไม่ว่าในแต่ละปี ประเทศของเราต้องจ่ายเงินหลายแสนล้านบาทเพื่อซื้อน้ำมันดิบและน้ำมันสำเร็จรูปมาใช้เป็นพลังงานภายในประเทศ ดังนั้นนักเรียนและคนไทยทุกคนจึงควรร่วมมือร่วมใจกันประหยัดพลังงาน ซึ่งจะสามารถทำได้ด้วยวิธีง่ายๆและยังเป็นการช่วยรักษาสภาวะแวดล้อมให้ดีอีกด้วย เช่น เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการบริโภคอาหารในชีวิตประจำวันให้เพียงพอเท่าที่ต้องการ โดยไม่มีการเหลือทิ้ง หรือปิดน้ำ ปิดสวิตช์ไฟ ถอดปลั๊กไฟเมื่อเลิกใช้ ดังนั้นหากเรารู้จักคิดก่อนใช้ เราก็จะช่วยชาติประหยัดพลังงาน และประหยัดเงินจากการนำเข้าพลังงานจากต่างประเทศ ทั้งยังเป็นการช่วยโลกเก็บรักษาพลังงานอันมีค่าให้คงอยู่ต่อไป ด้วยรักและปรารถนาดี ครูใหญ่ โอ้โห ประเทศเราจะต้องจ่ายเงินซื้อน้ำมันหลายแสนล้านบาทเชียว เยอะมากๆเลยนะ เห็นทีพวกเราจะต้องช่วยกันแล้วล่ะ ธันวานึกถึงตัวเลขจำนวนมหาศาล ช่วยอย่างไร พวกเรายังเป็นเด็ก จะไปช่วยอะไรได้ กวินแย้ง ได้สิ อย่างน้อยก็แสดงให้คนอื่นเขารู้ว่า เด็กๆอย่างพวกเราก็ใส่ใจในเรื่องการประหยัดพลังงาน ธันวาบอกเพื่อน ว่าแต่พลังงานคืออะไร ช่วงพักกลางวันเราไปหาข้อมูลกันนะกวิน ธันวาชักชวนเพื่อนรัก ความสงสัยของเด็กทั้งสองก็กระจ่างขึ้น เมื่อได้ค้นคว้าข้อมูลในห้องสมุดจนเข้าใจว่า พลังงานคือสิ่งจำเป็นของมนุษย์ที่ได้จากทรัพยากรธรรมชาติ และกว่าจะได้พลังงานแต่ละชนิดก็ต้องใช้ระยะเวลานาน เช่น น้ำมันได้มาจากการทับถมของซากพืชซากสัตว์ นับพันล้านปี ไฟฟ้าที่ใช้ในการอุปโภค บริโภค ได้จากพลังงานน้ำในเขื่อน ซึ่งต้องตัดไม้ทำลายป่า ครูใหญ่จึงได้เขียนจดหมายถึงพวกเรา ให้ใช้ทรัพยากรธรรมชาติ และพลังงานทุกชนิดอย่างคุ้มค่า เพื่อให้มีเหลือใช้อย่างเพียงพอจนถึงรุ่นลูก รุ่นหลาน เย็นวันนั้นหลังเลิกเรียน ธันวากลับบ้านด้วยความมุ่งมั่นที่จะเป็นทูตน้อยอนุรักษ์พลังงาน และหาวิธีประหยัดพลังงานภายในบ้านร่วมกับพ่อแม่ พ่อครับ การประหยัดพลังงานมีวิธีไหนบ้างครับ ธันวาถามด้วยสีหน้าจริงจัง มีหลายวิธีเลยลูก แบบง่ายๆ ก็เริ่มต้นที่ตัวเราเอง อย่างพ่อก็มีวิธีประหยัดน้ำมัน โดยนำสิ่งของที่ไม่จำเป็นออกจากรถ วางแผนก่อนการเดินทางทุกครั้ง เพื่อจะได้ไม่เสียเวลา และปิดแอร์ก่อนถึงที่หมายประมาณ 5-7 นาที นี่คือวิธีการประหยัดน้ำมันในแบบฉบับของพ่อ ช่วยประหยัดสตางค์ของพ่อได้พอสมควรเชียวนะ แต่ถ้าลูกอยากรู้วิธีแบบประหยัดอื่นๆ ต้องไปถามแม่สิ จะได้เคล็ดลับดีๆมากมาย พ่อพูดไม่ทันจบ ธันวาก็วิ่งปลอไปหาแม่ แม่ครับ วิธีประหยัดพลังงานของแม่มีอะไรบ้างครับ ธันวาถามขึ้นทันทีที่เห็นหน้าแม่ ธันวาช่วยแม่ไปตามน้องมาด้วยสิลูก จะได้รู้ไปพร้อมๆกัน และได้ช่วยกันประหยัดค่าใช้จ่ายภายในบ้าน แม่พูด หนูอยู่นี่แล้วค่ะ กัญญาเดินเข้ามาก่อนที่ธันวาจะออกไปเรียกหา ในฐานะที่แม่เป็นแม่บ้าน ซึ่งต้องดูแลควบคุมค่าใช้จ่ายต่างๆ ภายในบ้านให้พอดี และมีเหลือสำรองในยามฉุกเฉิน แม่จึงต้องประหยัด เอาล่ะ เริ่มที่การใช้น้ำก่อนนะ น้ำประปาที่เราใช้ต้องอาศัยพลังงานเป็นจำนวนมาก ในกระบวนการผลิต ดังนั้นจึงควรใช้น้ำประปาอย่างประหยัด เพื่อลดการใช้พลังงานไปด้วย แม่ขา หนูใช้น้ำที่แม่ซักผ้าไปรดน้ำต้นไม้ด้วยค่ะ กัญญาพูดอย่างภาคภูมิใจ ผมก็ปิดก๊อกน้ำในระหว่างที่แปรงฟันครับ ธันวาพูดขึ้นบ้าง เก่งมากทั้งสองคนจ้ะ คราวนี้ก็เรื่องไฟฟ้า ลูกๆเห็นไหมว่าบ้านเรามีเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายชนิด ส่วนใหญ่เป็นเครื่องอำนวยความสะดวกภายในบ้าน เช่น ตู้เย็น เครื่องซักผ้า เครื่องปรับอากาศ เตารีด เครื่องทำน้ำอุ่น แต่ละอย่างมีวิธีประหยัดพลังงานที่แตกต่างกัน เช่น เลือกใช้หลอดประหยัดไฟ อย่างหลอดผอม หลอดตะเกียบ เพราะประหยัดพลังงาน และมีอายุการใช้งานกว่าหลอดไส้หลายเท่า บ้านเราใช้หลอดประหยัดไฟด้วยนะ ธันวาชี้ที่หลอดไฟให้น้องดู ส่วนตู้เย็นต้องเลือกซื้อชนิดที่มีฉลากประหยัดไฟ เบอร์ 5 และตั้งตู้เย็นให้ห่างจากผนังไม่น้อยกว่า 15 เซนติเมตร รวมทั้งตั้งอุณหภูมิให้เหมาะสม สิ่งที่แม่เตือนลูกๆ เป็นประจำคืออะไรคะ แม่หันไปถามเด็กทั้งสอง อย่าเปิดตู้เย็นบ่อยๆ ค่ะ กัญญาตอบ อย่าเปิดตู้เย็นทิ้งไว้นานๆครับ ธันวาตอบบ้าง จำได้ก็ต้องปฏิบัติได้ด้วยนะจ๊ะเด็กดี แม่ยิ้มให้ลูกทั้งสองคน แล้วเครื่องปรับอากาศล่ะครับแม่ มีวิธีประหยัดอย่างไร ธันวาถามขึ้น เราต้องเลือกขนาดเครื่องปรับอากาศที่เหมาะสมกับขนาดห้อง ปรับตั้งอุณหภูมิให้เหมาะสมที่ 25 องศาเซลเซียส และหมั่นทำความสะอาดแผ่นกรองอากาศ แม่อธิบายช้าๆ ต่อไปเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะแม่ กัญญาถามต่ออย่างสนใจ เราไม่ควรเปิดเครื่องในขณะถูสบู่ หรือสระผม เพราะสิ้นเปลือง ทั้งน้ำและไฟ และอย่าลืมปิดวาล์วน้ำ และปิดสวิตช์ทันทีเมื่อเลิกใช้งานจ้า ธันวาเริ่มกวาดสายตามองหาเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีอยู่ในบ้าน แล้วบอกแม่ว่า เครื่องซักผ้าล่ะครับแม่ วิธีประหยัดคือ ควรแช่ผ้าก่อนใส่ในเครื่อง เพราะทำให้ซักง่าย และอย่าใส่ผ้ามากเกินกำลังของเครื่อง หรือซักผ้าจำนวนน้อยเกินไป ต่อไปคือการรีดผ้า ลูกสังเกตไหมจ๊ะ แม่จะไม่รีดผ้าทีละตัวสองตัว แต่มักจะรีดผ้าคราวละมากๆ และนานๆ กัญญาทำเสียงสูง แม่หัวเราะและพูดต่อ เวลาตากผ้า แม่จะตากผ้าในที่ที่มีแสงแดดส่องถึง ลมโกรก ตอนตากแม่จะสะบัดผ้าและดึงให้ตึง เพื่อให้ผ้ายับน้อยที่สุด แม่พูดจบแล้วจึงนึกขึ้นได้ว่า อ๋อ อีกอย่างที่ทุกคนต้องใช้ร่วมกันมากที่สุดคือ โทรทัศน์ ถ้าใช้เสร็จแล้วไม่ควรเสียบปลั๊กทิ้งไว้ แล้วคนที่มักจะนอนหลับหน้าโทรทัศน์ หรือลืมปิดเครื่องล่ะคะแม่ น้องสาวพูดพร้อมทำท่าชี้ไปทางพี่ชาย ควรตั้งเวลาปิดโทรทัศน์โดยอัตโนมัติ เพราะจะช่วยประหยัดไฟฟ้า พูดง่ายๆ คือ เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกประเภท เมื่อเราเลิกใช้งาน ต้องปิดสวิตช์ ถอดปลั๊กทุกครั้ง และตรวจสอบทำความสะอาดเป็นประจำ เมื่อพบจุดที่ชำรุดเสียหาย ก็ต้องซ่อมแซมให้อยู่ในสภาพดี ปลอดภัย และพร้อมใช้งาน สิ่งเหล่านี้คือการสร้างวินัย ให้ทุกคนรู้จักใช้พลังงานอย่างประหยัดและคุ้มค่าด้วยนะจ๊ะ และคุ้มค่าด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวหนูจะให้พ่อติดฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ที่หน้าบ้านเราดีไหมจ๊ะ ทุกคนจะได้รู้ว่าพวกเราเป็นครอบครัวประหยัดไฟเบอร์ 5 กัน กัญญาพูดขึ้นหน้าตาเฉยตามประสาเด็ก แต่กลับทำให้แม่และพี่ชายหัวเราะเสียงดัง เพราะขบขันในความคิดสร้างสรรค์ของกัญญาค่ะ